สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ค่ะ วันนี้นะคะนาถมีประวัติแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ เดือนสี่ ปีมะเมีย ขึ้น สิบห้า ค่ำ เวลา สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ น.บิดาชื่อนายยิ้มกลิ่นผกา มารดาชื่อนางสวนกลิ่นผกา สถานเกิดอยู่ในคลองสามวา อำเภอมินบุรี จังหวัดกรุงเทพ ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่ตำบลบางปะกอก อำเภอราชบูรณะ จังหวัดธนบุรี มีฐานะทางบ้านเป็นชาวสวน ท่านได้เติบโตในละแวกบ้านชาวสวนจนเติบใหญ่บิดาของท่านมีภรรยาทั้งสิ้นสามคน ภรรยาคนแรกมีบุตรสองคนคือนางอยู่ กิ่นผกา เป็นพี่สาวของท่าน ซึ่งได้เสียชีวิตไปนานแล้ว คนต่อมาคือคุณแม่บุญเรือน ภรรยาคนที่สองชื่อนางเทศ มีบุตรสามคน คือนายเนื่อง นางทองคำ นางทิพย์ ภรรยาคนที่สามไม่มีใครจำชื่อได้จำไม่ได้ ทั้งว่ามีบุตรชายและบุตรหญิงหรือไม่ ชีวิตยามเยาว์วัยของคุณแม่บุญเรือน ท่านได้รับการศึกษาให้รู้ภาษาไทย สมควรกับอัตภาพพอสมควรกับสมัย ได้รับการฝึกสอนอบรมจากบิดามารดา ท่านมีความสามารถในการทำกับข้าว มีรสโอชาหลายอย่างเช่น น้ำพริก ท่านปรุงได้รสอร่อยเป็นอันมาก นอกนั้นอาหารจำพวกแกงและต้มหลายชนิด ท่านก็สามารถทำได้อย่างดี นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเย็บจักร ตัดเสื้อผ้า ตัดผมได้ เมื่อคุณแม่บุญเรือนอายุได้ สิบห้า ปีเศษ ซึ่งเป็นวัยรุ่นสาว ท่านได้รับการฝึกสอนจากชีวิตในครอบครัวให้รู้จักการนวด เนื่องจากคุณปู่ของคุณแม่บุญเรือน ผู้ซึ่งคนทั่วไปเรียกว่าอาจารย์กลิ่น เป็นหมอนวดผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้น จนกระทั่งอาจารย์กลิ่น ท่านเห็นว่าได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาได้ประมาณหนึ่งแล้ว ท่านจึงได้ครอบวิชาหมอนวด และมอบตำราหมอนวดให้เป็นสมบัติสืบทอดแก่คุณแม่บุญเรือน โดยตำราดังกล่าวได้มีข้อห้ามไว้ว่า การนวดตามตำรานี้จะเรียกร้องเงินทองเป็นค่าจ้างไม่ได้ สุดแล้วแต่ผู้รับการนวดจะให้เองโดยสมัครใจเท่านั้น ในสมัยต่อมาเมื่อคุณแม่บุญเรือนได้สำเร็จธรรมแล้ว ท่านก็ได้ใช้ วิชารักษาด้วยการอธิษฐานธรรมและอธิษฐานสิ่งของต่างๆ เพื่อใช้ในการรักษาโรคตามวิธีการของท่าน ปรากฏว่ามีโรคภัยไข้เจ็บหลายชนิดที่ท่านใช้วิธีนวดเข้าช่วยด้วย เช่น คนไข้คนหนึ่งเป็นไส้ติ่งอักเสบ ท่านก็ได้อธิษฐานปูนทาและการนวดประกอบกัน และประสบผลสำเร็จในการรักษาอย่างน่าอัศจรรย์ ในช่วงสมัยวัยรุ่นของท่านนั่นเอง ท่านได้รับการแนะนำให้รู้จักพระภิกษุรูปหนึ่งที่วัดบางปะกอก พระภิกษุรูปนั้นคือพระอาจารย์พริ้ง ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่าน พระอาจารย์พริ้งนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก เป็นพระอาจารย์องค์หนึ่งของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และเมื่อท่านรู้จักหลวงลุงของท่านแล้ว ท่านก็ได้นำภัตตาหารและ เครื่องไทยทานต่างๆ ไปถวายพระอาจารย์พริ้งอยู่เสมอๆ ทำให้ท่านได้รับการสั่งสอนให้รู้จักธรรมะ และคุณธรรมในการดำเนินชีวิต ตามแนวคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้เริ่มเลื่อมใสศรัทธา และรักงานบุญงานกุศลมากขึ้น ทั้งหน้าและถือได้ว่าเป็นปฐมเหตุสำคัญประการหนึ่ง ที่ทำให้ท่านบำเพ็ญ กรณียกิจและเป็นนักบุญในพระพุทธศาสนาในสมัยต่อมา ชีวิตสมรสเมื่อคุณแม่บุญเรือนมีอายุพอสมควร ก็ได้ทำการสมรสกับ สิบตำรวจโทจ้อย โต่งบุญเติม ซึ่งเป็นตำรวจประจำสถานตำรวจนครบาลสัมพันธวงศ์ ตั้งอยู่บริเวณสามแยกเจริญกรุง อยู่ห่างจากวัดสัมพันธวงศ์เพียง สามร้อย เมตร ชีวิตสมรสของคุณแม่บุญเรือน นับว่าเต็มไปด้วยความเรียบร้อยและราบรื่น เล่ากันว่าสามีของท่านเป็นผู้เอาอกเอาใจท่านดีผู้หนึ่ง แต่ไม่มีบุตรธิดาด้วยกันเลย คุณแม่ได้รับอุปการะเด็กหญิงชายอื่นอยู่บ้างเป็นครั้งคราว แต่มีผู้ที่ท่านอุปการะมาแต่เยาว์วัยตลอดมาจนเติบโตเติบใหญ่ คนหนึ่งในฐานะบุตรบุญธรรมคือ เด็กหญิงอุไรจนอายุ สิบเก้า ปี นางสาวอุไรจึงได้เข้าพิธีสมรสกับร้อยตำรวจโทเต็มคำวิเทียน นางอุไรกับร้อยตำรวจโทเต็มอยู่กินกันมาจนมีบุตรสาวคนหนึ่งชื่อว่านิดาคำวิเทียน ซึ่งเป็นหลานคุณยายที่คุณแม่บุญเรือนให้ความเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ในระหว่างครองชีวิตร่วมกับสิบตำรวจโทจ้อยตงบุญเติม คุณแม่บุญเรือนได้ประกอบอาชีพช่วยสามีด้วยการรับตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยจักรตามความชำนาญที่ท่านได้ฝึกฝนมาแต่เดิม นอกเหนือจากการตัดเย็บเสื้อผ้าที่ท่านทำเป็นอาชีพแล้ว ท่านยังรักษาโรคด้วยการนวด ซึ่งท่านทำเป็นการกุศลโดยไม่รับสินจ้าง และท่านยังมีความสามารถในการทำคลอด หรือเป็นหมอตำแยแผนโบราณด้วย ซึ่งทำให้ท่านมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากในขณะนั้น การปฏิบัติธรรมคุณแม่บุญเรือนได้เริ่มฝึกหัดวิปัสสนากรรมฐานที่วัดสัมพันธวงศ์กับท่านเจ้าคุณพระมหาราชมงคลคราจารย์ เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ ต่อมาสามีได้อุปสมบทที่วัดนี้หนึ่งพรรษา และเมื่อสามีลาสิกขาไปแล้ว สามีก็ยังเป็นผู้ถือมั่นในทางธรรมอย่างมาก และทำบุญให้ทานเป็นประจำ เหตุการณ์ตอนที่ท่านจะบรรลุธรรม คุณแม่บุญเรือนโต่งบุญเติม เคยเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่ท่านจะบรรลุธรรมไว้กับนายสุวรรณทองนาค อยู่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านตั้งใจจะขอปฏิบัติธรรมให้สำเร็จอยู่ที่ศาลาวัดสัมพันธวงศ์เป็นเวลา เก้าสิบ วัน โดยถือศีลแปด บวชเป็นชี นั่งสวดมนต์ภาวนา เจริญวิปัสสนาตามแนวทางของท่านเจ้าคุณพระมหาราชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในสมัยนั้น การปฏิบัติธรรมดำเนินไปจนล่วงเข้าวันที่วันที่ แปดสิบเก้า ซึ่งก็ยังไม่สำเร็จธรรม หรือเห็นธรรมแต่ประการใด จึงคิดท้อใจกลับบ้านที่บ้านพักตำรวจปทุมวัน ได้พบกับสิบตำรวจโทจ้อยผู้เป็นสามี และคุณแม่บุญเรือนจึงอาบน้ำนุ่งขาวห่มขาว เตรียมตัวไหว้พระสวดมนต์ ขณะนั้นเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เดือนหก ขึ้น สิบสี่ ค่ำ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นคุณแม่บุญเรือนก็ได้แลเห็นโยมมารดาและหลานๆนอนหลับกันหมดแล้ว โยมมารดานั้นมีอาการกรน ส่วนหลานๆก็มีอาการละเมอบ่นพึมพำและกัดฟันกรอดกรอด รู้รู้สึกทำสังเวชเบื่อหน่ายต่อสภาพอย่างนี้ขึ้นมาในขณะนั้น ท่านจึงคิดอยากจะหลีกหนีเสียชั่วคราว ครั้นแล้วคุณแม่บุญเรือนก็ได้นั่งสมาธิกรรมฐานในห้องพระ จนกระทั่งถึงเวลาประมาณตีสอง ก็มีอาการแน่นหน้าอก อึดอัด หายใจไม่ออก คล้ายกำลังจะตาย จึงตั้งสติว่า ถ้าจะตายก็ขอให้ตายในตอนนี้เถิด จะได้หมดเวรหมดกรรม ธรรมก็ยังไม่ได้บรรลุเลย น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เมื่อคุณแม่บุญเรือนคิดดังนี้เท่านั้น อาการทุกขเวทนาทั้งปวงก็พลันหายไปสิ้น บังเกิดความสว่างขึ้นมาทั้งตัว มีความใสสว่างอย่างสุดที่จะประมาณ รู้ชัดว่าตนเองบรรลุอภิญญาถึงห้าอย่าง มีพระธรรมเข้าประทับ เมื่อนึกอยากรู้อยากเห็นอะไร ก็รู้แจ้งแทงตลอดสว่างไสวไปหมด และยังได้ อิทธิปาฏิหาริย์อีกด้วย จากนั้นเมื่อคุณแม่บุญเรือนบรรลุธรรมแล้ว ก็ได้นั่งกรรมฐานต่อไปอีก จนกระทั่งเวลาใกล้ตีห้ารุ่งเช้า ได้คิดถึงวัดสัมพันธวงศ์ จึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้เข้าไปนั่งในศาลาวัดสัมพันธวงศ์ พอสิ้นอธิษฐานแล้วหลับตาลง ก็คล้ายกับหัวได้หกกลับไปเบื้องหน้า คล้ายกับตีลังกา เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็ปรากฏว่าตัวเองได้เข้ามานั่งอยู่ในศาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประตูศาลาวัดก็ยังปิดใส่กุญแจอยู่ คุณแม่บุญเรือนจึงได้ร้องเรียกให้พระภิกษุสามเณรซึ่งอยู่ในบริเวณนั้น ช่วยไขกุญแจ เปิดประตูให้ที และเรื่องที่คุณแม่บุญเรือนหายตัวมาปรากฏอยู่ในศาลา แพร่หลายออกไป ก็มีพระเณรเถรชี อุบาสก คุณแม่ต่างก็มารุมล้อม โจษจันกันเซ็งแซ่ด้วยความตื่นเต้น อัศจรรย์ใจอย่างเหลือที่จะกล่าวได้ไปตามๆกัน ต่อมาคุณแม่บุญเรือนท่านได้อธิษฐาน หายตัวจากศาลาไปเขาวงพระจันทร์ ท่านได้พบพระภิกษุวิเศษที่นั่น และได้รับธาตุหนึ่งองค์จากพระองค์นั้น กลับมากลับมาพระธาตุยังกำอยู่ในมือ เป็นพยานแก่ตัวเองว่ามิได้ฝันไป หลังจากนั้นท่านก็มิได้แสดงฤทธิ์อะไรที่เป็นไปในลักษณะการแสดงให้คนชมอีกเลย เว้นแต่อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ท่านเริ่มปฏิญาณไม่รับรักษาโรคด้วยวิธีการนวดให้แก่ผู้ชาย เว้นไว้แต่ธรรมจะบันดาล การรักษาโรคในระยะนี้จะเป็นการรักษาโดยอธิษฐานเพียงอย่างเดียว ส่วนการสั่งสอนและการอบรมธรรมะยังคงปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันก่อนที่ท่านจะวายชนหนึ่งวัน ครั้นต่อมาประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านมีอาการป่วยโรคไต หัวใจอ่อน โลหิตจาง และความดันสูง ติดต่อกันมาตามลำดับ มีอาการทรงกับทรุด ไม่ยอมรับการรักษาของแพทย์ เช่นนายแพทย์ปรีดาล้วนปรีดา และแพทย์หญิงวัฒนาดวงจันทร์ ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิด ได้เคยอ้อนวอนเพื่อทำการรักษา โดยฉีดยาให้น้ำเกลือและกลูโคส และอ้อนวอนขอให้รับประทานยาแผนปัจจุบันบ้างเป็นครั้งคราว แต่คุณแม่บุญเรือนก็ไม่ยอม นานๆจึงจะยอมตามใจแพทย์สักครั้ง จะพาไปโรงพยาบาลท่านก็ไม่ไป ท่านต้องนอนป่วย ลุกนั่งไม่ได้เป็นเวลาเก้าเดือน อันว่าสังขาร ร่างกายและใจ หรือขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของตัวเรา มันเป็นเพียงเครื่องอยู่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น เป็นเรือนทุกข์ แม่ต้องการออกไปจากเรือนทุกข์นี้ คุณแม่บุญเรือนกล่าว บรรดาบุคคลในคณะสามัคคีวิสุทธิ์ เมื่อได้ยินคำพูดของท่านแล้ว เต็มไปด้วยความศรัทธา สถานในหัวใจอย่างคาดไม่ถึง นี่แหละคือผู้สิ้น อาสวะกิเลส ผู้บรรลุอาสวัคยานโดยแท้ ต่อมาเมื่อวันที่ สาม สี่ ห้า กันยา ท่านมีอาการอ่อนเพลียมาก เหนื่อยในการพูดและเบื่ออาหารในลำคอ ปวงสานุศิษย์ลูกหลานยังคงมาร่วมชุมนุม สวดมนต์ภาวนาเช่นเคย คุณแม่ก็ยังทักทายไต่ถามได้อย่างแจ่มใส หากไม่สังเกตจะไม่ทราบอาการเปลี่ยนแปลงอย่างใดเลย มีข้อสังเกตอันสำคัญประการหนึ่ง ก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์ คุณแม่ได้สั่งให้หยุดนาฬิกาเรือนใหญ่ไว้ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเศษ ทั้งสองเรือน ท่านบอกว่าหนวกหู คณะสามัคคีวิสุทธิปฏิบัติตามทำตามคำสั่งโดยไม่ได้เฉลียวใจแต่อย่างใด และแล้ววันที่ลูกศิษย์ลูกหลานได้ประสบความโศกเศร้ารันทดใจอย่างใหญ่หลวงก็มาถึง เพราะในเวลา สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ น วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด คุณแม่บุญเรือนตงบุญเติมได้วางสังขารทิ้งร่างจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนาถเมืองนนท์ด้วยนะคะ วันนี้นาฏก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ คาถาพระฉิมพลี ณชาลีติ ฉิมพารี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนามามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม ณชาลีติ ฉิมพารี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนามามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พาหูชนา ภวันตุเม ณชาลีติ ฉิมพารี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนามามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พาหูชนา